ตั้งใจฟังคำแนะนำสักสิบนาทีเศษๆการที่ท่านทั้งหลายมาปฏิบัติพระกรรมฐานวันนี้ การปฏิบัติแบบนี้ท่านเรียกว่ามโนมยิทธิซึ่งแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ หรือว่าวันนี้เราจะใช้ใจของเรา ที่เรียกว่าอธิสมานกาย ไปท่องเที่ยวในสวรรค์ในพรหมโลก ในแดนพระนิพพาน แดนนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เพื่อการปฏิบัติแบบนี้เป็นการพิสูจน์ความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าตายไม่สูญจริงไหม เวลานี้ก็มีคนหลายท่านมีมาก มากหนาขึ้นมาทุกทีบอกว่าตายแล้วมีสภาพไม่เกิดมีสภาพสูญ สวรรค์ไม่มีนรกไม่มีอันนี้เป็นเรื่องของท่าน เราจะไปสนใจอย่าไปคิดว่าท่านดีหรืออย่าไปคิดว่าท่านเลว ให้มีความรู้สึกว่านั่นเป็นความความคิดเห็นของบุคคลแต่ละคนที่ยังค้นไม่พบ แต่ว่าวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท จะค้นตามความเป็นจริง ในการปฏิบัติวันนี้นอกจากจะไปเที่ยวสวรรค์จะไปเที่ยวพรหมโลกจะไปเที่ยวนิพพาน แดนนรกเปรตสุรกายแล้ว เรายังสามารถระลึกชาติได้ เราเกิดมาแล้วกี่ชาติสามารถจะรู้แต่ละชาติเรามีความสุขเรามีความทุกข์ เราเคยเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมมาแล้วเท่าไหร่ เคยพลาดพลั้งลงอบายภูมิมีนรกเป็นต้นมาแล้วเท่าไหร่ เคยเป็นเคยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นคนมาแล้วกี่ชาติเราสามารถจะรู้ได้ นอกจากนั้นการปฏิบัติแบบนี้ถ้าเป็นนักนิสิตนักศึกษานักเรียน จะช่วยความจำดีมีความฉลาดในการเรียนการพลาดพลั้งในการสอบหาได้ยาก จะสอบไม่ตก สำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ประกอบอาชีพ อยากจะทราบว่าอาชีพข้างหน้าทำอะไรถึงจะดีไม่พลาดพลั้ง ก็สามารถทราบได้ สามารถรู้ได้ด้วยอตีตังสยานอนาคตังสยานคือญาณในอนาคต ว่าข้างหน้าจะทำอะไรดีหรือไม่ดีอันนี้ความจริง ความรู้นี้สมเด็จพระจินสีไม่ได้ให้ไว้เฉพาะสวรรค์พรหมโลกอย่างเดียว ให้ไว้ช่วยประกอบอาชีพในปัจจุบันด้วยจะได้มีความสุข วิธีปฏิบัติที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะทำ ทำแบบไม่ต้องยากคือวิธีนี้ไม่ต้องทำแบบยากทำแบบง่ายๆรักษากำลังใจไว้เป็นปกติ ไม่ต้องใช้อารมณ์ให้เครียดให้อารมณ์ใจสบายๆธรรมดาธรรมดา ใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะ วิธีปฏิบัติธรรมอย่างนี้เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพะทะ ฟังอีกครั้งหนึ่ง ว่าเวลาหายใจเข้านึกว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพะทะ การหายใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ปล่อยไปตามปกติ อย่าทำอารมณ์ให้เครียด ทำใจสบายๆไม่ต้องใช้สมาธิสูง ถ้าใช้กำลังกำลังสมาธิหนักเกินไปเราไม่สามารถจะสร้างทิพยานให้เกิดได้ และก็ไม่สามารถจะท่องเที่ยวไปสวรรค์ไปพรหมโลกไปนิพพานได้ ฟังครูผู้สอน เริ่มต้นใหม่นะให้ใจเข้านึกว่านะมะให้ใจออกนึกว่าพะทะ แต่ว่าการภาวนาไม่ใช่เวลานี้ฟังกันก่อน เพราะเดี๋ยวจะหยุดให้ภาวนาจริงๆสิบนาทีแล้วจะมีคนเข้าไปสอน ไม่ต้องเกรงว่าจะทำไม่ได้ ให้เชื่อมั่นในใจของตนเอง แต่อันดับแรกก่อนที่ครูจะเข้าไปสอน ระหว่างนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทตัดสินใจตามนี้ ตัดสินใจตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย เพราะความตายนี่เป็นของธรรมดาเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องตายแน่ เมื่อความตายจะมีอยู่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู เราจะไม่ยอมไปอบายภูมิ อย่างเลวที่สุดไปสวรรค์ และเดินทางต่อไปพรหมโลกและปานิพพาน ถ้ากำลังใจแน่วแน่ขอไปนิพพานชาตินี้ มีหวังไปได้แน่ถ้ากำลังใจแน่วแน่ แล้วทำยังไงเราก็ตัดสินใจว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แน่นอน ใช้ปัญญาพิจารณาความดีของท่าน สำหรับฆราวาสจะทรงศีลห้าบริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่ยอมละเมิดศีลห้าแม้แต่ชีวิต ได้คิดไว้เสมอว่าตายเมื่อไหร่ขอไปนิพพานเมื่อนั้น ในวันนี้ก็เหมือนกันตั้งใจว่าเราจะไปถึงพระนิพพานให้ได้ หลังจากนั้นก็คิดค่อยๆใคร่ครวญไป หลังจากนั้นถ้าหากได้ยินสัญญาณดังคลี่ขึ้น อย่าเพิ่งลืมตาลืมตาเพราะไม่ไม่ใช่เวลาเลิก เป็นเวลาที่จะมีครูเข้าไปสอน จะมีพระหรือฆราวาสก็ตามเข้าไปนั่งข้างหน้าท่าน ขอทุกท่านโปรดทราบว่าผู้นั้นจะเข้าไปสอน ถ้ามีคนไปนั่งข้างหน้าตอนนั้น ให้หยุดภาวนาเสียเลย ภาวนาไม่ต้องภาวนาหยุดเลย แล้วลมหายใจก็เหมือนกันไม่ต้องสนใจ ฟังคำแนะนำของผู้แนะนำเขาจะแนะนำในการตัดกิเลส เขาแนะนำว่ายังไงตัดสินใจไปตามนั้นทันทีถือว่าว่าอะไรว่าตามกัน ถ้าทำใจอย่างนี้ทุกท่านได้แน่ ถ้าเขาถามว่าเวลานี้ท่านมีความรู้สึกว่ามีท่านผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง เขาถามถึงความรู้สึกคือทิพคุยานจะเกิดตอนนี้ ตอนที่เขาแนะนำในการตัดกิเลสนั่นแหละจิตจะสะอาดขึ้น จิตสะอาดดีมากทิพคุยานแจ่มใสมีความรู้สึกก็เห็นชัดเจน จิตสะอาดน้อยมีความรู้สึกก็เห็นภาพมัว จิตไม่ที่ตายเห็นนะใจใจเห็น จิตสะอาดน้อยมานิดมีความรู้สึกตรงแต่ไม่เห็นภาพ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทตัดสินใจตามครูผู้สอนไปเลย สภาพของจิตจะได้แจ่มใส มีความสะอาด ทิพยานจะชัดเจนเห็นชัดมาก ให้ตัดสินใจตามนี้ถ้าครูเขาถาม ว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีท่านผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง ถ้าความรู้สึกมีขึ้นว่ามี แต่ไม่เห็นภาพให้เชื่อมั่นว่าความรู้สึกถูกต้องตอบทันทีว่ามี อย่ายั้งอย่ากลัวผิด ถ้าก็ถามว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ให้ถือความรู้สึกของท่านเองเป็นสำคัญ คนข้างๆเขาว่าผู้หญิงผู้ชายช่างเขามันไม่เหมือนของเราก็ช่างเราตอบตามความรู้สึกของเราก็อาจจะเห็นกันคนละคน เลยเห็นคนเดียวกันแต่ทำภาพเห็นต่างกันก็ได้ ถ้าก็ถามว่าท่านคนนั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึก ถ้าเราไม่เห็นภาพมีความรู้สึกครูยืนยัน ให้บอกกับครูว่าเวลานี้ยังไม่เห็นภาพครูจะแนะนำในการตัดกิเลสอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ให้มั่นใจตัดสินใจแน่นอนว่าเราจะตัดกิเลสตามนี้แน่ จะตัดตามนั้นจริงทำให้จิตสะอาดท่านท่านมั่นใจในการตัด และตัดสินใจตรงตามครูแนะนำ ภาพที่ไม่เคยปรากฏจะมีขึ้นกับใจ และตอนนี้เขาจะพาท่านไปพระจุลามณีเจดีย์สถาน นมัสการพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พรหมเทวดาเทวดา พระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าพระเมาลีของพระเจ้าจะมีที่นั่นจะพบกับความสวยสดงดงามบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก หลังจากนั้นเขาจะท่านเขาจะแนะนำให้ไปนิพพานจะพบพระนิพพานว่ามีสภาพไม่สูญ เราสามารถจะพิสูจน์บุญของเราได้ว่าวิมานของเรามีที่ไหนเราทำบุญไว้มาก วิมานมีสวรรค์เราเกิดเป็นสวรรค์แน่ ถ้าวิมานของเรามีที่พรหมเราก็เกิดเป็นพรหมแน่ถ้าตาย ถ้ามีวิมานเฉพาะที่นิพพานโจทย์เดียวนั่นแสดงว่าตายเมื่อไรปณิพานเมื่อนั้น อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านท่านที่คอยครูผู้สอน จะแนะนำให้ท่องเที่ยวไปในภพต่างๆก็ดีในด้านญาณแปดก็ดี คอยรวบรวมกำลังใจตัดสินใจคิดว่าขึ้นชื่อว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเราไม่ต้องการ ถ้าชีวิตวายปราณเมื่อไรเราขอไปในพระนิพพานจุดเดียว แล้วจิตไปตั้งไว้ที่พระนิพพาน รอครูผู้สอน ขณะที่จิตไปตั้งที่นิพพานคิดว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระชิตมารคือพระพุทธเจ้าอยู่ข้างหน้าของเรา รอนมัสการท่านด้วยความเคารพเพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าครูเข้าไปแนะนำจิตใจจะผ่องใสจะมีการคล่องตัวมาก อรบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคสัญญาณบอกหมดเวลาแนะนำหมดมานี้แล้ว ตอนนี้ไปขอสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทุกคน ให้ใจเข้านึกว่านะมะ ให้ใจออกนึกว่าทะปล่อยใจสบายๆอย่าให้เครียดเขาทุกท่านเริ่มปฏิบัติได้
ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจอุทิศส่วนกุศล อีทังปุญญาพลัง
อิทังปุญญาพลัง
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้ว
ได้บำเพ็ญแล้ว
ณโอกาสนี้
ณโอกาสนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว
ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว
แต่ชาติก่อนก็ดี
แต่ชาติก่อนก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโมทนา
จงโมทนา
ส่วนกุศลนี้
ส่วนกุศลนี้
ขอจงอโหสิกรรม
ขอจงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ตั้งแต่วันนี้
ตั้งแต่วันนี้
ตราบเท่า
ตราบเท่า
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
และเทพเจ้าทั้งหลาย
และเทพเจ้าทั้งหลาย
ทั่วสากลพิภพ
ทั่วสากลพิภพ
และพญายมราช
และพญายมราช
ขอเทพเจ้าทั้งหลาย
ขอเทพเจ้าทั้งหลาย
และพญายมราช
และพญายมราช
จงโมทนา
จงโมทนา
ส่วนกุศลนี้
ส่วนกุศลนี้
ขอจงเป็นสักขี
พยาน
ขอจงเป็นสักขีพยาน
ในการบำเพ็ญกุศล
ในการบำเพ็ญกุศล
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
และขออุทิศส่วนกุศลนี้
และขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี
ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี
เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี
เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี
เป็นญาติก็ดี
เป็นญาติก็ดี
มิใช่ญาติก็ดี
มิใช่ญาติก็ดี
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงโมทนา
จงโมทนา
ส่วนกุศลนี้
ส่วนกุศลนี้
พึงได้รับประโยชน์
พึงได้รับประโยชน์
ความสุข
ความสุข
เช่นเดียวกับข้าพเจ้า
เช่นเดียวกับข้าพเจ้า
จะพึงได้รับ
จะพึงได้รับ
ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้ว
ได้บำเพ็ญแล้ว
ณโอกาสนี้
ณโอกาสนี้
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ